ขายรถมือสองแล้วโอนลอย เสี่ยงผิดกฎหมายหรือไม่เดี๋ยวเรามาคุยกันในประเด็นนี้นะครับสำหรับการที่ขายรถมือสองไปครับวันนี้บันทึกเทปวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับของการบันทึกเทปในตอนนี้ เหมือนที่เปิดประเด็นไปเมื่อกี้นะครับว่าการโอนลอยการขายรถมือสองไปนะครับแล้วโอนลอยนะครับโอนลอยก็คือเซ็นเอกสารเจ้าของคนคนขายน่ะเซ็นเอกสารแล้วให้คนที่มาซื้อน่ะเอาเอกสารเนี้ยมอบอำนาจต่างๆไปขอจดเล่มโอนให้กับคนอื่นเป็นชื่อของคนอื่นที่เขาซื้อไปอีกทีนึงนะครับ แล้ว <coughs> ขอไปครับแล้วทีนี้ มันจะมีความผิดอะไรที่ตามมาบ้างนะครับหรือมันเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายหรือผิดอะไรเนี่ยตามมาบ้างหรือไม่นะครับประเด็นแรกเลยก็คือว่าถ้าการโอนลอยแล้วเขาไม่ไปเปลี่ยนเป็นชื่อของเขา กรรมสิทธิ์ในตัวรถยังเป็นของคนที่ขายไปอยู่ครับ ถ้าเขาเอาไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายโดนแน่นอนครับ กรรมสิทธิ์ในชื่อเจ้าของรถที่มันเป็นอยู่นะตอนนั้นอ่ะโดนแน่นอนครับถ้าเขายังไม่ได้โอนไปเป็นของคนอื่นแล้วนะครับ โดนครับ ทีนี้ถ้าไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการผิดกฎหมายครับโดนแน่นอนครับคนที่เป็นชื่อมีชื่ออยู่ในเล่มรถนะครับที่ยังไม่ได้โอนไปอ่ะคือคือคนขายอ่ะนะครับโดนแน่นอนครับ แล้วส่วนอื่นๆนะครับถ้าสมมุติเราขายไปแล้วเราไม่รู้ว่าเขาโอนเล่มแล้วหรือยังเนี่ยเราจะต้องเก็บสัญญาซื้อขายไว้จนกว่าเราจะตาย ย้ำนะครับว่าเก็บสัญญาซื้อขายไว้จนกว่าเราจะตาย ใครที่ขายรถไปแล้วและโอนลอยครับสัญญาซื้อขายถือไว้ให้ดีครับถือไว้ให้แน่นๆ จนกว่าคุณจะตายนะครับ ถ้าคุณไม่ตายแล้วเขาไม่ได้โอนเล่มให้เป็นของคนอื่นนะครับตอนที่ซื้อไปอ่ะขายไปอ่ะนะครับคุณจะยังมีความผิดติดอยู่นะครับถ้าเขาไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย อันเนี้ยคุยแบบภาษาชาวบ้านครับคุยกฎหมายแบบภาษาชาวบ้านนะครับ ห้ามโอนลอยเด็ดขาดครับเวลาขายรถไป คุณต้องเอาไปโอนที่ขนส่งครับไปเลยครับทั้งคนซื้อและคนขายครับ ไปโอนครับใช้เวลาสักประมาณผมคิดว่าไม่เกินไม่เกินไม่เกินสองชั่วโมงครับเสร็จแล้วครับ และโอนง่ายมากครับคือถ้าถ้าถ้าทั้งสองฝ่ายไปร่วมกันอ่ะเสร็จเลยครับเอารถไปด้วยแล้วก็โอนครับเสร็จเรียบร้อยครับไม่เกินสองชั่วโมงครับเสร็จ ได้ได้โอนเสร็จเรียบร้อยเลยครับ เขียนคำร้องเขียนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขนส่งเขาก็จะตรวจสภาพหรือเขาอาจจะให้ไปตรวจสภาพที่ตลอศูนย์ตรวจรถเอกชนอีกทีนึงนะครับแล้วเอาใบยืนยันอะไรต่างๆแล้วเอารถไปให้ขนส่งดูอีกทีนึงนะครับโอนเสร็จเรียบร้อยครับไม่เกินสองชั่วโมงครับโอนเสร็จครับ เจ้าตัวเอาเอกสารไปอะไรไปบ้างนะครับถ้าเป็นการเดี๋ยวคุณคุณผู้ชมต้องไปติดต่อที่ขนส่งดูก่อนก็แล้วกันนะครับการโอนแต่ถ้าเป็นการโอนโอนเล่มของมอเตอร์ไซค์เนี่ยสองฝ่ายไปร่วมกันครับและเอาบัตรประชาชนตัวจริงไปครับของแต่ละคน นะครับแล้วก็ไปโอนได้เลยครับเอาเล่มสมุดไปด้วยครับเล่มเล่มรถทะเบียนอ่ะเล่มทะเบียนรถครับและโอนได้เลยครับ ใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงเสร็จครับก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 ารโอนเล่มรถครับไม่ต้องโอนลอยเสียเวลาอยู่ครับพอโอนลอยแล้วมันปัญหาปัญหามันจะเกิดอีกเยอะแยะมากมายครับ คุณเคยเห็นข่าวไหมครับที่ออกข่าวหลายสื่อหลายสำนักเลยที่ออกข่าวที่บอกว่าการซื้อขายรถโอนลอยไปแล้วอะไรนะ ตำรวจหนุ่มหน้ารอใช่ไหมที่เอารถซื้อซื้อรถมอเตอร์ไซค์ที่แบบ ยกยกสูงสูงอะไรเนี่ยนะครับแล้วทีนี้ไปชนหมอหรือชนอะไรเนี่ยจนเสียชีวิตที่หมอเขาจะข้ามทางม้าลายอ่ะที่มันมีข่าวออกในหลายสำนักเลยครับ แล้วไม่ได้โอนชื่อให้เป็นของคนที่ซื้อปัจจุบันครับ เจ้าของชื่อในเล่มอ่ะต้องต้องเสี่ยงนะครับต้องเสี่ยงตามที่เราดูข่าวนะครับ นี่คือข่าวในหลายสำนักที่เขาออกกันนะครับ ทีนี้มาเป็นอุทาหรณ์ให้กับประชาชนครับใครก็ตามที่ขายรถมือสองไปครับแล้วต้องเซ็นสัญญาซื้อขายด้วยนะครับ เมื่อเซ็นสัญญาซื้อขายเสร็จปุ๊บถ้าเป็นการโอนลอยเก็บสัญญาซื้อขายไว้จนกว่าคุณจะเสียชีวิตครับ ถ้าคุณไม่เสียชีวิตแล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาเขาเอารถไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมายคุณโดนแล้วครับ ทีนี้บางบางท่านบอกว่าเอ้าสัญญาซื้อขายหายไปแล้วครับทำไง วิธีเดียวครับสัญญาซื้อขายหายไปแล้ววิธีเดียวเปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อเลยครับ จบเลยครับถ้าเปลี่ยนชื่อจบครับเป็นคนละคนกันแล้วครับ ไม่มีความผิดตามกฎหมายแล้วครับไม่ต้องรับผิดชอบแล้วครับถ้าเปลี่ยนชื่อเพราะมันเป็นคนละคนกันแล้วครับ ถ้าสัญญาซื้อขายเราหายเปลี่ยนชื่อครับ นี่คือกฎหมายฉบับภาษาชาวบ้านอธิบายแบบภาษาชาวบ้านครับ เปลี่ยนชื่อเลยครับถ้าของใครที่สัญญาซื้อขายหายไปแล้วและทำรายการโอนลอยไปคุณไปเช็คที่ขนส่งอีกทีนึงก็ได้ครับว่ารถทะเบียนนี้ทะเบียนนี้เป็นทะเบียนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อของใครแล้ว นะครับถ้ายังเป็นโอนลอยอยู่ครับเป็นชื่อของคุณอยู่คุณขายไปนานแล้วแต่เป็นชื่อของคุณอยู่เปลี่ยนชื่อครับถ้าสัญญาซื้อขายคุณหายไปแล้ว เปลี่ยนชื่อเลยครับ เปลี่ยนชื่อเสร็จจบเลยครับ นะครับเปลี่ยนชื่อเสร็จจบจบเลยครับ นี่คือกฎหมายแบบฉบับภาษาชาวบ้านนะครับหลายๆท่านเนี่ยเวลาขายรถมือสองไปชอบโอนลอยครับอย่าโอนลอยครับ ท่านไปถามที่ขนส่งเลยก็ได้ครับการโอนลอยนะมันดีเลยมันเจ้าหน้าที่ขนส่งบอกว่าไม่ดีการโอนลอยมันเสี่ยงต่อการนำรถไปใช้ในการที่ผิดกฎหมายแล้วคุณคนที่ขายน่ะถ้าเขาไม่ได้โอนเล่มอ่ะก็จะโดนนะครับเสี่ยงที่จะโดนมันเป็นคดีอาญาถ้าเอาไปขนยาเสพติดมันก็เสี่ยงคดีอาญาเอาไปชนคนตายมันก็เสี่ยงในคดีอาญานะครับคดีอาญานี่คือติดคุกนะครับ ถ้าเป็นคดีแพ่งอะคือปรับ จ่ายเงินอย่างเดียวครับคดีแพ่งจบที่เงินนะครับแต่เป็นเป็นคดีอาญามันติดคุกครับ หรือตั้งตามค่าปรับนะครับถ้าเป็นคดีอาญานี่คือติดคุกครับแต่ติดคุกกี่เดือนกี่ปีนั้นอันนี้ค่อยว่ากันในเรื่องของข้อกฎหมาย นะครับที่เขาเอาไปทำผิดนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามครับณตอนนี้ดูเลยครับเช็คเลยครับ ถ้าคุณขายรถมือสองไปแล้วแล้วคุณโอนลอยนะครับดูสัญญาครับคุณเก็บเอกสารสัญญาซื้อขายไว้อยู่ตรงไหนหาเลยครับพลิกแผ่นดินหาเลยครับ ถ้าหาแล้วไม่เจอสัญญาซื้อขายเปลี่ยนชื่อครับ แจ้งเปลี่ยนชื่อที่ขนส่งเอ่อไม่ใช่แจ้งเปลี่ยนชื่อที่อำเภอเลยครับไปที่งานทะเบียนราษฎร์ขอเปลี่ยนชื่อชื่อตัวครับ แล้วจบเลยครับทีนี้ นะครับนี่คือกฎหมายภาษาชาวบ้านครับที่นำมาบอกกล่าวกับคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอุทาหรณ์นะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านครับถ้าขายรถมือสองนะครับ ให้ไปทำรายการโอนเล่มที่ขนส่งได้เลยครับใช้เวลาประมาณไม่เกินสองชั่วโมงนะครับถ้าคนไม่เยอะนะไม่เกินสองชั่วโมงโอนเสร็จครับ เอาเล่มเขียวหรือเล่มฟ้าหรือเล่มเล่มของหัวทะเบียนรถนะครับไปแล้วเอารถไปด้วยนะครับแล้วก็คนซื้อกับคนขายไปร่วมกันครับและเอาบัตรประชาชนของคนซื้อกับคนขายตัวจริงนะครับบัตรประชาชนตัวจริงไปครับยื่นที่ขนส่งได้เลยเดี๋ยวนี้เขาเสียบบัตรสมาร์ทการ์ดและเสียบและสแกนข้อมูลได้เลยครับ นะครับ แล้วก็เขียนคำร้องอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรวจสภาพให้ขนส่งดูตรวจสภาพนะครับ แล้วก็สามารถที่โอนได้เลยครับ ถ้ารถอยู่ในสภาพเรียบร้อยปกติครับโอนได้เลยครับโอนเล่มได้เลยครับรับเล่มรับเล่มกลับได้เลยครับภายในเย็นวันนั้นครับเต็มที่ก็คือภายในเย็นวันนั้นแหละครับคุณไปตอนบ่ายก็ตอนเย็นก็คือได้คุณไปตอนเช้าตอนเที่ยงก็คือได้แล้วครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับการโอนเล่มนะครับคุณยอมเสียเวลาสักนิดนึงครับ เพื่อในการโอนเล่มรถครับ ไม่ต้องโอนลอยนะครับต่อไปนี้ซื้อขายรถมือสองห้ามเซ็นโอนลอยเด็ดขาดครับจำไว้ครับ มันเสี่ยงหลายอย่างนะครับเสี่ยงที่จะติดคุกครับเสี่ยงคดีอาญานะครับถ้าเขาเอาไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นอ่าตอนนี้คือย้ำอีกครั้งหนึ่งครับใครที่ขายรถมือสองไปแล้วและโอนลอยไปนะครับลองไปเช็คที่ขนส่งดูก็ได้ว่าอ่าชื่อนั้นไปเป็นของคนใหม่แล้วหรือยังแต่ถ้ายังเป็นชื่อของคุณอยู่นะครับคุณก็ไปพลิกแผ่นดินหาสัญญาซื้อขายตอนที่ขายไปครับถ้าไม่ได้ทำสัญญาซื้อขายคุณไปเปลี่ยนชื่อครับ ไปเปลี่ยนชื่อที่อำเภอที่สำนักงานสำนักงานทะเบียนครับห้องทะเบียนห้องห้องห้องเปลี่ยนชื่อครับ บอกกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าขอเปลี่ยนชื่อครับ แต่คุณจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณครับถ้าคุณเปลี่ยนชื่อเสร็จคือจบครับความรับผิดในส่วนนั้นก็คือจบกันแล้วครับสิ้นสิ้นสิ้นขาดกันแล้วสิ้นสุดลงแล้วครับ เพราะเป็นคนละคนกันแล้วครับ นะครับนี่คือวิธีที่จะ แนะนำให้กับคุณผู้ชมในเบื้องต้นนะครับสำหรับเรื่องของกฎหมายแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยขายรถมือสองไปครับและโอนลอยครับบางทีคนมาซื้อขอให้เซ็นโอนลอยนะครับอันตรายที่สุดครับไอ้คนกลางเนี่ยตัวอันตรายเลยครับคนกลางไม่รู้ว่ามันเอาเอาไปขายให้ใครหรือมันเอาไปแยกชิ้นส่วนขายหรือมันเอาอะไรยังไงไปอันเนี้ยไม่รู้เลยครับ อันตรายที่สุดครับคือคนกลางแล้วเอาไปสวมทะเบียน หรือไปสวมรถสวมตัวถังสวมนู่นสวมนี่แกะชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นแบ่งแบ่งแยกขายส่งนอกประเทศต่างประเทศ อันตรายหนักเข้าไปอีกครับ การซื้อขายรถมือสองนะครับ ต้องขายแล้วต้องโอนเล่มครับ ถ้าไม่โอนเล่มแล้วเสี่ยงหนักเข้าไปอีกครับ ถ้าเขาไปแยกชิ้นส่วนขาย แต่ถ้าเปลี่ยนชื่อไปแล้ว คนคนชื่อในเล่มทะเบียนกับคนที่เป็นปัจจุบันเนี่ยคนละชื่อกันปลอดภัยแล้วครับ ไม่เกี่ยวกันแล้วครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนชื่อเลยครับ ใครก็ตามที่ขายรถมือสองไปแล้วถ้าไม่มีสัญญาซื้อขายหาซื้อขายสัญญาซื้อขายไม่ได้ เปลี่ยนชื่อครับแล้วจบครับนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ